สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุภัสราเทพวัง วันนี้พาเพื่อนๆมาฝึกการแข่งขันการทอผ้าค่ะ แล้วก็มาด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสาม คน จะเอาชนะให้ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้กลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับได้เดินทางมาที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับที่นี่ครับท่านครับ มีกิจกรรมที่น่าสนใจทีเดียวโดยเฉพาะทาง ท่านนิติสิทธิ์อุกาวงศ์ หัวหน้าทีมงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะครับได้ร่วมมือกับทางโรงเรียนในพื้นที่ของอำเภอจุนนะครับ งานนี้เป็นงานส่งเสริมความรู้ให้กับ น้องๆเยาวชนของจังหวัดพะเยานะครับทางด้านการปูพื้นฐานทางด้านการพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อให้น้องสามารถที่จะปูพื้นฐานไปสู่อนาคต ในเรื่องของการมีงานทำและการสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนรวมทั้งการขยายผลไปสู่ชุมชนด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เราไปพบกับหัวหน้านิติสิทธิ์โอกาวงศ์นะครับท่านพนักงานอำเภอได้กล่าวถึงโครงการนี้กันหน่อยนะครับ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจุนนะครับ ได้จัดกิจกรรม ใช้ชื่อว่า สร้างสรรค์เยาวชนคน OTOP รักงานผ้าอำเภอจุน ในงานศิลปะวัฒนธรรม OTOP และงานกาชาดอำเภอจุนประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งเราได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ คือวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นวันสุดท้าย ไฮไลท์อยู่อยู่วันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับนักเรียนนะฮะที่ทำการแข่งขันนะครับ งานผ้าครั้งนี้นะครับ ได้รับความร่วมมือจาก ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ โรงเรียนพระธาตุขิงแกง โรงเรียนพญาลอวิทยาคม โรงเรียนจุนวิทยาคม และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ ยี่สิบสี่ รวมแล้วเด็กนักเรียนที่จะมาเข้ามาทำการประกวดครั้งนี้นะครับจำนวน หนึ่งร้อยคนนะครับ เราจะคัดไว้วันละ เอ่อเอามาอบรมวันละยี่สิบ คัดเหลือ วันละสามคนที่หนึ่งที่สองที่สามนะฮะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะคัดเหลือหนึ่ง สอง สามวันพรุ่งนี้เป็นงานใหญ่นะครับเป็นงานใหญ่ซึ่งทางสำนักงานพระนามชนเนี่ยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก ท่านนายอำเภอนะครับธงชัยตีทิพยรัตน์เนี่ยนะครับ ท่านให้งบประมาณมา ห้าพัน บาท เงินในส่วนนี้นะครับเราก็ได้ นำไปจัดสรรรางวัลนะครับ ที่หนึ่งเนี่ย เป็นเงินสดพร้อมของขวัญเนี่ยของขวัญในมูลค่าประมาณ หกเจ็ดร้อยบาทเงินสดพันบาทนะฮะ ที่สองเจ็ดร้อยพร้อมของขวัญที่สามห้าร้อยแล้วก็ที่เหลืออีกสิบสองท่านก็จะได้ท่านละสองร้อยบาทกับของชำร่วยนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
ครับผมว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ที่นี่เขาทำกันนะครับที่อำเภอจุนนะฮะโดยเฉพาะน้องๆเด็กๆเยาวชนของ เยาวชนเยาวชนของชาตินะซึ่งมีอนาคตที่จะก้าวไปสู่การเป็นผู้นำในอนาคตนะครับ ก็จะได้มีความรู้มีพื้นฐานทางด้านทักษะงานอาชีพทีเดียวนะครับ ผมว่าไปฟังความคิดเห็นของท่านอาจารย์ที่นำน้องๆมาฝึกในครั้งนี้ครับ
อ่า รู้สึกว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่น่าสนใจนะครับอ่าช่วยส่งเสริมในด้านอาชีพของนักเรียนนะครับ เน้นในเรื่องของทำให้นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางอรศรีเวียงลอ มาจากโรงเรียนพะเยาลอวิทยาคม เป็นครูผู้สอนงานประดิษฐ์จากโรงเรียนพะเยาลอโครงการส่งเสริมอาชีพงานผ้า วันนี้เป็นโครงการที่ ดีมาก เพราะว่าจะเป็นพื้นฐานในการที่นักเรียนจะได้ ไป ทำงานประดิษฐ์เกี่ยวกับผ้าให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำงานตรงนี้ไปพัฒนาในการในมีการมีอาชีพทำต่อไปค่ะ
ค่ะ วันนี้ที่มาสอนก็จะเป็นตัวนกฮูกนะคะ ตัวนกฮูกนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการฝึกฝีมือน้องๆนะคะ แล้วก็น้องๆก็สามารถไปพัฒนาฝีมือของตนเอง เพื่อสร้างอาชีพต่อๆไปได้อะค่ะ ถ้าเกิดคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ มีผลิตภัณฑ์หลายรูปแบบค่ะ แต่ที่ พื้นฐานจริงๆก็คือนกฮูกที่เป็นพื้นฐานที่ง่ายที่สุดแล้วค่ะ แล้ว ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์มาใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นกระเป๋านกฮูก ค่ะสำหรับน้องๆเยาวชนคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาสมัครแล้วก็เรียนรู้กับวิทยากรในกลุ่มผลงานของเราได้นะคะ แล้วก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุทธิศรียาหาย เป็นนักเรียนจากโรงเรียนพะเยาลอวิทยาคมค่ะ หนูดีใจมากที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ หนูจะนำความรู้ที่ได้จากการ ถักในการครั้งนี้ไปใช้ในการเรียนรู้ ในชั้นสูงๆ และสามารถ นำมาประยุกต์ใช้กับการ ทำเป็นงานอดิเรกค่ะ
ในปีนี้ก็ได้มีกิจกรรมหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจุน ก็ได้มีการจัดงาน สร้างสรรค์เยาวชนคนOTOPรักงานผ้าอำเภอจุน ซึ่งมีการแข่งขัน โดยนำเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆนะ จำนวนถึงห้าโรงเรียนด้วยกัน มาเพื่อที่จะมาแข่งขันในเรื่องของงานผ้า แล้วก็จะคัดแต่ละวัน คัดไว้เหลือห้าคน แล้วก็เหลือสามคนสามคนแล้วก็ ห้าวันก็เหลือสิบห้าคนจะมาแข่งในวันสุดท้ายของงาน ในการแข่งนั้นก็เพื่อที่จะให้เยาวชน ได้มีความรักในงานผ้าซึ่งเป็นศิลปะ ที่เป็นภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชน
ครับท่านครับนับว่าเป็นกิจกรรมที่ ดีและก็น่าชมเชยจริงๆนะครับที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอจุนนะครับภายใต้การนำของท่านหัวหน้านิติสิทธิ์โอกาวงศ์นะครับท่านได้ประสานความร่วมมือไปยังผู้บริหารโรงเรียน ครูบาอาจารย์นะครับในเขตพื้นที่ของอำเภอจุนนะครับนำน้องๆเยาวชน นะครับ วันละยี่สิบกว่าคนนะครับจากโรงเรียนต่างๆนะครับทั้งห้าวันนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันคัดเลือกนะครับแล้วก็มีพิธีมอบใบประกาศแล้วก็มอบเงินรางวัลเป็นของกำลังใจให้กับน้องๆในการฝึกครั้งนี้ ผมว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ดีที่จะส่งเสริมพื้นฐานการเรียนรู้ทักษะวิชาชีพของน้องๆเยาวชนในอนาคตภาคหน้ามากทีเดียวนะครับผมขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยนะครับที่ให้ความร่วมมือในโครงการนี้ครับสวัสดีครับ